สวัสดีครับ หลังจากเราเรียนรู้พวกฟอร์มเป็นยังไงตรงไหนสำคัญ ประกาศ อีเมล หรือว่าพวกกราฟอะไรต่างๆ ตรงไหนสำคัญตัวเลขสำคัญไหมดอกจันสำคัญไหม อันนี้น้องๆได้รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ารอบแรกที่เราเปิดข้อสอบออกมาแล้วเราเจอประเภทนั้นเราจะดูออกครับว่าช่วงไหนเนี่ยน่าจะถามนะครับ ตัวเลขวันที่ชื่อคนอะไรพวกนี้ก็เก็บให้หมดตามที่สอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้จะมาเริ่มเจาะลึกกัน แล้วพูดถึงเรื่องใจความสำคัญล่ะ ว่าการที่เขาแบบเขียนหน้านี้ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรเรา ใช่ครับเรากำลังพูดถึงเรื่อง main idea มันอยู่ตรงไหนได้บ้าง ลองคิดดู <laughs> หลายคนบอกว่าจะอยู่ช่วงแรกๆใช่ไหม มันอยู่ช่วงท้ายได้ไหม แบบไม่ได้พูด point มาเลยพูดแต่ detail สุดท้ายแล้วมาสรุปช่วงท้ายเป็น main idea มันอยู่ช่วงกลางได้ไหม ดูตัวอย่างนี้นะครับ สมมุติพี่ต้องการจะบอกน้องว่า เออ ควรดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ อันนี้คือ key message ของพี่ ดูแลสุขภาพให้ดีนะ สมมุติพี่เป็นคนตรงๆอย่างเงี้ย พี่เอามันขึ้นมาเลยก็ได้ เออ สุขภาพเราควรดูแลให้ดีที่สุดนะ นี่คือแบบเอาขึ้นต้นเลย ตัวอย่างเช่น อ่า กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย นอนให้เพียงพอ ไอ้พวกเนี้ยคือ detail เพื่อ support ที่บอกว่า เออ ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะ หรือพี่เป็นคนอ้อมๆ พี่เอาไอ้ตรงที่บอกว่าดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะ ไปอยู่ช่วงท้าย ช่วงท้ายเลยของเรื่องที่กำลังจะเล่า เพราะฉะนั้นช่วงต้นเนี่ยมันก็จะมีแต่พวก detail ต่างๆ เช่นแบบ นานเท่าไหร่แล้วที่คุณไม่ได้ออกไปวิ่งข้างนอก อันนี้ไม่ใช่ point นะ point ไม่ได้จะถามว่านานเท่าไหร่แล้วแล้วจบเลยนะ point คือกำลังเกริ่นอยู่ หรือว่าบอกว่าอาหารมื้อที่แล้วของคุณเนี่ยมีผักอยู่ด้วยหรือไม่ เนี่ยมันอันนี้คือการเกริ่นแบบเป็นคนพูดอ้อมๆแล้วสุดท้ายค่อยแบบสรุปว่าสุขภาพต้องดูแลนะ หรือบางทีไม่มีคำนี้เลยนะในเรื่อง บอกแต่ detail วิธีการรักษาสุขภาพกิน clean แบบหลีกเลี่ยงไขมันของทอดอะไรพวกเนี้ยวิธีที่กล่าวมาข้างต้น หวังว่าคุณจะเปลี่ยนหรือว่าให้ความสำคัญกับไอ้สิ่งเนี้ยมากกว่าที่คิด บางทีเราต้องคิดเองว่าเออมันพูดมาทำไมนะ บางทีก็ไม่ใช่คนตรงๆ อันนี้คือแบบปริศนามากๆเลย หรือบางที main idea อาจจะไปโผล่อยู่ช่วงกลางก็ได้ มาถึงยกตัวอย่างอาจจะเกริ่นก่อน ไม่มี point ครับ ยกตัวอย่างแบบกินของทอดเนี่ยเมื่อละกี่ครั้งเลยพวกเนี้ยไป เนี่ยแหละ ระวังไว้นะ สุขภาพสำคัญกว่าที่เราคิด แล้วก็มายกตัวอย่างอีก ลองจินตนาการดูนะครับว่าเนี่ยพูดต่อไปอีกช่วงท้าย อันนี้คือกรณี main idea อยู่ตรงกลาง มันอยู่ที่ว่าคนเล่าเรื่องเนี่ยเขาจะเล่าสไตล์ไหนนะครับ แต่ว่าหน้าที่ของเราคือเราต้องรู้ว่ามันมีสไตล์ไหนบ้าง ใช่ไหม ตามรูปเลยครับ ลองดูรูปสามเหลี่ยม ฐานอะ main คือฐานนะ ให้ดูที่ฐานว่าอัน main idea อยู่ตรงไหน สามเหลี่ยมแรก main idea อยู่ล่างครับ ล่างของเรื่องเลย สามเหลี่ยมอันที่สองที่เป็นสามเหลี่ยมคว่ำเนี่ย คือ main idea ขึ้นต้นรูปแรกเลย หรือบางที main idea อยู่ตรงกลาง หรือบางทีสี่เหลี่ยมอันนี้คือไม่บอก main idea ครับ ต้องสรุปเอาเองก็ได้ แล้วในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง นี่คือสาม basic ที่มันมีในเรื่องนะครับหนึ่งเลยคือ topic sentence พูดง่ายๆคือ main idea แหละครับ point ที่พี่ก็ต้องการจะบอกน้องว่า เออ น้อง โทอิคเนี่ยไม่ได้ยากนะ หลังจากเนี้ยเออทำไมมันไม่ยากนะ เนี่ย พวกเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่ สอง ก็คือเรียกว่า developing sentences หรือเรียกง่ายๆว่า detail นั่นเอง จะบอกว่าเออทำไมมันไม่ยาก เพราะอะไรทำไมไม่ยากตัวอย่าง เช่นอะไรที่บอกว่าเออไม่ยากทุกอย่างที่ยกมานั้นจะมา support key message หรือมา support main idea ของพี่ นี่คือ detail ครับ และสุดท้ายครับ conclusion ถ้าใจดีก็มี ถ้าไม่ใจดีก็ไม่สรุปให้ก็คือพูดไปแล้วเมื่อกี้แบบไม่ได้สรุปให้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ summarize main point บางทีมันย้ำอีกว่าเออสรุปแล้วนะ จากตัวอย่างกันด้านบนที่ว่าเนี่ยเขาก็มาย้ำ main idea อีกทีก็ได้นะครับ และนี่ครับคือตัวอย่างคนตรงๆ เอา main idea ขึ้นประโยคแรกเลยนะครับ ว่ารักษาสุขภาพดีๆนะ แล้วที่เหลือก็จะเป็น support sentence หรือว่าเป็น detail ครับที่มาสนับสนุนตัวเออรักษาสุขภาพให้ดีนะ ดูตัวอย่างกันครับ มาถึงก็ขึ้นว่า a horseshoe means good luck มาอย่างนี้เลยนะครับ จบแล้วไม่เล่าต่อก็ได้แต่แบบเฮ้ยทำไมวะ <laughs> มันจะสงสัยอ่ะเขาเลยพูดต่อเป็น detail มา support คำว่า horseshoe เนี่ยอ่าเกือกม้าเนี่ยนะครับ มันมีความหมายว่ามันเป็นโชคดีอ่ะเออ This is true in every country จริงนะ อันนี้คือย้ำอีกที The good luck comes partly because the shoe is made from iron. Iron ตัวนี้คือเหล็กนะครับ คือรองเท้าไอ shoe นี่คือรองเท้านะ รองเท้าม้าก็เรียกเกือกม้าแล้วกัน มันทำจากเหล็ก And also because it's shaped like a crescent moon. เขาพูดถึง shape crescent moon ลองเดาคำว่า crescent ดีคืออะไร พระจันทร์เสี้ยวใช่ป่ะ เออ It's a very good luck to find a horseshoe by the side of the road. ถ้าเจอตามถนนก็คือโชคดีเลยครับ อ่า อันเนี้ยมันทุกอย่างมันมา support ว่าเออ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้า horseshoe มันมีความหมายว่า good luck นะ นี่คือกรณีเอาขึ้นต้นครับ ถ้าเจออย่างนี้ง่ายอยู่นะ ไปดูกรณีที่สองครับ เป็นคนแบบชอบทิ้งท้ายไว้ หรือว่าเป็นคนแบบเออ กว่าจะหา point มันเจอเนี่ย รอมันสรุปอย่างเดียวนะครับ อ่า ตัวเนี้ยเขาบอกว่า paragraph starts with a set of examples เป็นคนแบบชอบตั้งคำถามชอบยกตัวอย่างก่อน แล้วก็ fact หรือไม่ก็ support detail แล้วสุดท้าย main idea เนี่ย in the last sentence ตัวอย่างครับ distance runners want to run faster อยาก run fast นะ weightlifter เนี่ยนะเขา seek ทางที่จะ increase พวก body mass มวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ in football ครับ อ่ะ คราวนี้เราแบบเห็น สาม ตัวอย่างแล้ว และ สาม ตัวอย่างนี้มันเป็นนักกีฬาหมดเลยนะ เขาบอกว่า defensive lineman จะ feel the need to be bigger and quicker than their opponent มันต้องใหญ่และเร็วนะครับ แล้วสุดท้ายเขาบอกว่า the desire for superior athletic achievements เนี่ยนะครับ มัน led hundreds even thousands เลยนะของ men และก็ women นะครับ ที่ endanger ที่แบบทำร้ายทำลายสุขภาพ โดยการ taking anabolic steroids กว่าจะรู้ว่าเกี่ยวกับเออหลายคนเนี่ย เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเขาไม่ว่าจะเป็น distance runners ไม่ว่าจะเป็น weight lifter ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอะไรพวกเนี้ย นักกีฬาต่างๆ ต่างหาวิธีการเนี่ยนะ จนสุดท้ายสรุปเลยหลายคนนะครับ ส่วนมากเนี่ย เขาจะ taking anabolic steroids แล้วก็ทำลายแบบสุขภาพตัวเองนั่นเองนะครับ อืม นี่คือตัวอย่าง main idea อยู่ท้าย มาดูตัวอย่าง main idea อยู่ตรงกลางกันนะครับ เขาบอกว่า there is a rise in the crime rate among teenagers นะครับ มี crime rate มีอัตราอาชญากรรมเนี่ยนะ among พวกวัยรุ่นอย่างพวกเราทั่วไป <laughs> Parents who don't care is often given as one reason. Parent ที่ไม่แคร์เขาก็จะให้แค่หนึ่งเหตุผลเท่านั้น แล้ว a reason which is being heard more and more, however, is that of violence on television. ส่วนมากแบบเขาให้เหตุผลว่าเออเด็กเนี่ยนะเขาซึมซับมาจากสื่อหรือว่าทีวีนะครับที่เขาดูแล้วก็ today's young people see violence on the screen every night อันนี้ก็เห็นปะเขาย้อนกลับไปขยายว่าคำว่า violence on television นั่นเองเขาบอกว่า every night เลยนะ Gangs of all kinds clash men แล้วก็ women เนี่ยนะมีตะโกนมีไล่มีแบบฆ่าใช้ความรุนแรงหมดเลย ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยขยาย support main idea ตรงกลางที่บอกว่ามันมาจาก violence on television นั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าเราก็ต้องรู้น้ำหนักเบาว่าตรงไหนสำคัญตรงไหนไม่สำคัญตรงไหนเป็นตัวอย่าง แล้วตัวอย่างอันนี้มัน support ไอเดียอะไรล่ะหาไอเดียนั้นให้เจอก็คือมันมีเหตุผลเนี่ยก็คือเด็กเขาแบบ รับความรุนแรงมาจากทีวีนะครับ ที่เหลือขยายตรงนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นประโยคหรือว่าช่วงท้ายประโยคย้อนกลับมาอีกที อารมณ์พูดวนไปวนมาเนาะอันนี้ก็เลยบอกมันยากนิดนึงนะครับอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งครับ มาเป็นรูปนาฬิกาทรายเลย อันนี้ main idea อยู่ทั้งด้านบนและด้านล่าง มีการย้ำเกิดขึ้น เรามาดูกันที่ขีดเส้นใต้ตัวหนาไว้ให้เนี่ยคือ main idea เขาบอกว่า California is the most wonderful place to visit because of its variety of weather แล้วก็ its beautiful nature นั่นเอง ลองอ่านโดดๆดูดิแคลิฟอร์เนียมันเป็น wonderful place เพราะว่ามันเป็นแบบ weather แล้วก็มีแบบ beautiful nature เออสรุปมันดี มันสวยงามครับ คราวนี้ลองดูประโยคถัดไปดิเขาบอกว่า visitors ที่มาที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย can find any weather they like อันนี้ก็ support ครับ ตัวบนเลยครับ คือ variety of weather เขาจะมาไอ้ visitors เนี่ยเขาก็จะแบบมาสามารถแบบมาเจออากาศที่เขาชอบได้ They ในที่นี้ก็ยังคงพูดถึง visitors อยู่ can find cool temperatures in the summer ขยายไอตัวบอกว่า weather อีกนะครับ เขาบอกว่า also they can find warm weather in the winter แล้วก็ยังพูดต่ออีกว่า visitors can find a huge forest ไอตัว forest อันเนี้ยเขากำลัง support main idea ด้านบนที่บอกว่า it's beautiful nature ตอนนี้ไม่ได้พูดถึง weather แล้วนะ ตอนนี้มาพูดถึง beautiful nature ก็มี forest มี dead desert มี beautiful coast ยกตัวอย่างหมดเลย แล้วมาพูดซ้ำตอนสุดท้ายว่า so California เนี่ย is the most wonderful place to visit because of its weather and nature นั่นเอง อันนี้เป็นคนย้ำคิดย้ำทำนะครับ มาถึงพูดยกตัวอย่าง support แล้วก็พูดซ้ำอีกทีหนึ่ง หรือว่าแบบจากข้างบนเนี่ยนะ จะเห็นได้ว่าอะไรประมาณนี้ถ้ามีคำประมาณนี้อยู่มีแนวโน้มว่าแบบเออตรงเนี้ยนะมันจะสำคัญ เพราะว่าข้างบนที่กล่าวมาตั้งแต่ visitors เรื่อง weather เรื่อง nature ข้างบนที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นสรุปแล้วนะครับเนี่ยมันคือตัวย้ำนะครับ อันนี้ก็พี่ไม่ค่อยเห็นนะส่วนมาก อันสุดท้ายเนี่ยสิ challenge ดิคือต้องรู้นะครับ ลองมาดูกันเขาบอกว่า unstated topic sentence ไม่มีบอกครับ คือเราต้องมาตีความเอาเอง ตัวอย่างครับ มาถึงมันไม่มีแบ่งย่อหน้าให้ด้วยนะ เขาบอกว่า what will the newborn baby be like when it grows up นั่นเอง newborn baby เป็นยังไงตอนโตขึ้นนะครับ friends and parents would like to know นะครับ เขาอยากรู้ ยังไม่รู้เลยนะ ตอนนี้ <laughs> อ่าเขาบอกว่า some people believe ว่า you can find out โดยการเนี่ย placing a coin in the child right hand นะครับ เอาใส่ไว้ในมือขวาปุ๊บ แล้วก็ if the baby hold the coin tightly นะครับ มันหมายความว่าถ้าเด็กจับแน่นนะ มันหมายความว่า the child will grow up to save money ก็คือเป็นคนเก็บเงินอยู่ แต่ถ้ามันแบบ ไม่กำสักทีอะไรเงี้ย It mean baby will be generous จะเป็นคนใจดี จะเป็นคนใจกว้าง มันพูดไปเรื่อยแล้ว <laughs> point คืออะไรวะ อย่างเงี้ย วิธีสังเกตเป็นหา main idea ประเภทนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่คือหาคำที่เขาพูดซ้ำอะตรงนั้นมีแนวโน้มจะเป็นพระเอก เรื่องนี้เรารู้แน่นอนว่าพระเอกคือเด็กใช่ newborn baby verb คืออะไร เนี่ยมันมีลองดูตัวดำที่พี่ตัวดำให้นะ มันจะมี baby มี child มี baby อีก มี child ส่วน verb ก็จะเป็น grows up มีเหรียญอะ coin นี่พูดสองสามรอบใช่ไหมมีเหรียญ ประเด็นคือเด็กกำมือกำเหรียญหรือว่าปล่อยเหรียญแค่นั้นเอง วิธีการดูก็คือเอาเหรียญใส่มือ นี่คือวิธีการ ดูว่าเด็กจะ grow up แล้วเป็นยังไง ใช่ไหมสรุปเลยแล้วกันพระเอกเนี่ยต้องเป็นเด็กอยู่แล้วอ่า main idea คือ some people use a coin นะ to try to predict a baby future นั่นเอง เห็นไหม ก็คือการเอาเหรียญใส่เนี่ยมันเป็นวิธีการที่จะ predict ว่าเด็กเนี่ยโตขึ้นมาจะเป็นยังไง เป็นไงครับ main idea ทั้งอยู่ต้น อยู่กลาง อยู่ท้าย ซ้ำต้นท้ายและต้องคิดเอาเองนะครับ แต่ละรูปแบบเนี่ยมันก็จะถูกเอาไปยัดในคลิปที่แล้วที่น้องเรียนมาไม่ว่าจะเป็นในฟอร์มอย่างเงี้ยฟอร์มมันก็จะไม่แบบ main idea มันก็เหมือนกับตรงๆ บอกว่าเป็นฟอร์มอะไรมาเลย ต้องการอะไร อีเมล อีเมลเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สมมุติมันมีคำว่า thank you นำหน้ามา อันนี้ไม่ใช่ main idea แน่นอน แค่บอกข้อมูลเพิ่มเติมว่า thank you for อะไร thank you for your response thank you for your reply my email รู้เลยครับว่าเขาเป็นคนเขียนมาก่อนแล้วเราก็เออมีคนตอบกลับไป เขาก็เลยส่งกลับมาอีกรอบ มีการ thank you ที่จะที่ reply email ไป พวกนี้ก็ไม่ใช่ point แต่เป็นตัวบอก detail เราก็ต้องไปหา point เรื่อยๆ ซึ่งมันก็อยู่ตามที่เราเรียนนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ตอนนี้เรารู้แล้ว เหลือ step ต่อไปคือนำไปใช้นะครับ เข้าสู่แบบฝึกหัดการหา main idea กัน ปะ